ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เฮ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ เงินเราชนะงวดแรกออกแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีข่าวสารนะครับมาฝากทุกท่านนะครับ กระทรวงการคลังพร้อมโอนเงินเราชนะงวดแรกให้ผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐพรุ่งนี้ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ในวงเงิน หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย บาท ซึ่งได้รับวงเงินสิทธิ์เป็นรายสัปดาห์ทุกวันศุกร์จนวงเงินครบ เจ็ดพัน บาท สำหรับการรับโอนโครงการเราชนะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีดังนี้ รับวงเงินครั้งแรก ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ วงเงิน หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย บาท รับวงเงินครั้งต่อไปทุกวันศุกร์ในวันที่ สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ และวันที่ ห้า สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก มีนาคม หกสี่ วงเงินครั้งละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย บาท ระยะเวลาใช้จ่ายใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ